สวัสดีค่ะ ชื่อแอลนะคะ สุดาพรทองฉิมค่ะ ก็อดีตก็เป็นลูกจ้างนะคะ อ่าทำงานประจำมาก่อนนะคะ ก็อยู่ที่ตำแหน่งผู้ช่วยผู้จัดการนะคะเงินเดือนก็ อ่าพอสมควรนะคะ ก็เลยทำให้เราคิดว่าทีแรกคิดว่าชีวิตดีอยู่แล้วนะคะ ชีวิตดีอยู่แล้วก็เลย อ่า ไม่ไม่อยากทำอะไรเพิ่มนะคะ ชีวิตดีอยู่แล้วนะคะอ่าใครคิดว่าชีวิตตัวเองดีอยู่แล้วก็คืออยากอยากให้ฟังอ่าเรื่องราวของเรานะคะ ที่อยากจะแบ่งปันในวันนี้นะคะ ก็จากการที่อ่าเงินคือตำแหน่งงานเราก็ดีนะที่การงานดีเงินเดือนดีนะคะ เพราะฉะนั้น <coughs> หลักๆก็คือจะทำงานจันทร์ถึงเสาร์นะคะ วันอาทิตย์ก็จะเป็นวันที่เขาเรียกว่าวันครอบครัวพาลูกเที่ยวนะคะ ทีนี้จุดจุดเปลี่ยนจากที่เราเคยคิดว่าชีวิตเราดีอยู่แล้ว ก็ตรงที่อ่าอยู่ๆคือแบบเราก็ เหมือนไม่สบายนะคะ ปวดหัวบ้านหมุนนะคะ ลืมตาไม่ได้เลยนะคะ ก็คือบ้านจะหมุนตลอดนะคะ ไปหาหมอก็คือหมอบอกว่าเลือดเลี้ยงสมองไม่พอนะคะ ก็เกิดจากภาวะที่เราเครียดนะคะ จริงจังจริงจังมากเกินไปนะคะ จริงจังกับงานมากเกินไปนะคะ ก็เลยทำให้เราเครียดจัดนะคะ อ่า เสร็จปุ๊บ อ่า จากการที่เรา ก็คือช่วงช่วงที่ไม่สบายนั่นแหละ ก็คือได้ได้นอนอยู่นิ่งๆ คือแขนขาไม่มีแรงเลยแม้แต่จะเข้าห้องน้ำก็ยังเข้าห้องน้ำเองไม่ได้นะคะ คือเป็นจุดเปลี่ยนที่เราพอเราทำ ทำงานหนักๆจนไม่มีเวลาคิดอะไรเช้ามาก็ ตอกบัตรใช่ไหมคะ เข้าทำงานเย็นมาก็อ่าตอกบัตรออกอ่ากลับบ้านนอนใช่ไหมคะลูปลูปชีวิตก็จะเป็นอยู่แบบนี้มาสิบเก้าปีเกือบยี่สิบปีนะคะ กับงานประจำนะคะ ทีนี้พออ่าตัวเองสุขภาพฟื้นฟูดีขึ้นแล้วนะคะ ก็จะกินอ่าสินค้าของคุณหมอก็จะมีอ่าน้ำอ่าไฟโตวีนะคะอ่าไฟโตวีก็กินกินไปสามวันแรกนี่บอกเลยว่าแบบ คือมันทั้งดำทั้งเหม็นมากๆเลยในร่างกายเราในลำไส้เราที่หมักหมมอยู่นะคะ คือแบบถ้าใครไม่เคยทำดีท็อกก็คืออยากให้ทำนะคะ เพราะมัน คือมันมันเหม็นอะมันมันเหม็นมากๆค่ะใครจะเข้าห้องน้ำต่อนี่ต้องฉีดสเปรย์เลยนะคะ เพราะว่ามัน เหมือนมันเน่ามันสะสมมันหมักหมมอยู่ข้างใน อ่า พอดีท็อกเอาของเสียออกปุ๊บก็ทานน้ำว่านกับนูติก้านะคะ น้ำว่านนี่ก็เป็นอ่า มีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อแล้วก็ลดอาการอักเสบแล้วก็ฟื้นฟูภายในนะคะสรรพคุณของว่านหางจระเข้นะคะ สามารถดูได้จาก YouTube เลยนะคะ แล้วก็ ในเรื่องของนูติก้าก็มีการเสริมภูมิมีพวกเห็ดหลินจือ ถั่งเช่าโสมพวกนี้นะคะ ก็คือทำให้เราฟื้นฟูร่างกายพอหายนะคะ หายป่วยสุขภาพดีขึ้นนะก็เลยจัดเวลามาเรียนรู้แล้วก็ทำซักเซนมอเพิ่มนะคะ เพื่อที่จะมีรายได้เพิ่มอีกทางหนึ่งนะคะ แล้วก็ทำมาได้ระยะหนึ่งประมาณสามปีนะคะ สามารถ แตะรายได้ที่ หกหมื่นห้าพัน บาท คือมันเป็นอะไรที่ว้าวมาก เพราะว่า คือหลักๆแล้วส่วนใหญ่ก็คือทำงานแต่เฉพาะวันอาทิตย์นะคะ เหมือนค่อยๆอ่าขยายเรียนรู้แล้วก็ขยายงานไปด้วยนะ ขยายทีมไปด้วยเนี่ย ก็คือแค่วันแค่วันอาทิตย์เองถ้าจริงๆจังๆนะคะ แต่แต่กับงานประจำสิบเก้าปีเนี่ยสิบเก้าปีกว่าเกือบยี่สิบปีเนี่ยเรา เงินเดือนแค่สี่หมื่นนิดๆรวมค่าเงินเดือนรวมตำแหน่งด้วยนะคะ ก็สี่หมื่นกว่าๆนะคะ ทีนี้มันพอจากการที่เราได้ไปทำอ่า เครือข่ายนี่แหละ จริงๆมันโมเดลเหมือนเซเว่นเลย เราเคยเดินเข้าเซเว่นเราก็มาเดินช็อปที่ Success More แทนแค่นั้นเอง สบู่แชมพูยาสีฟันครีมอาบน้ำน้ำยาล้างจานน้ำยาซักผ้า คือมันเป็นรายจ่ายที่เราต้องจ่ายอยู่แล้ว แต่แต่เราซื้อให้คนอื่นอ่าซื้อให้ห้างอื่นรวยละทีนี้เรามาซื้อให้ตัวเองรวย ซื้อให้ตัวเองมีรายได้นะคะ ก็จัดเวลาเรียนรู้เข้าใจระบบมากขึ้น ทีแรกก็คือไม่เชื่อไม่ชอบไม่ใช่ไม่เอาเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่แบบอ่าเครือข่ายเนาะพอได้ยินว่าเครือข่ายก็ร้องยี้ตามๆกันแอลก็เป็นคนหนึ่งที่แบบยี้อย่ามาชวนฉันไม่เอาชีวิตฉันดีอยู่แล้วนะคะเป็นเป็นคนประมาณนี้เลยนะชีวิตฉันดีอยู่แล้วอย่ามายุ่งนะ อ่านะคะพอเสร็จปุ๊บนะคะการที่เราได้ อ่าเรียนรู้ลงมือทำแล้วก็เข้าใจระบบมากขึ้นนะคะ พอเข้าใจระบบนะอ่าทีแรกก็คือจะกะว่าจะลาออกงานตั้งแต่ก่อนโควิดนะคะช่วงนั้นคือรายได้แตะหกหมื่นห้าคิดว่าจะอ่าออกมาช่วยทีมสร้างทีมแต่พอดีช่วงโควิดเข้ามาเนาะช่วงโควิดเข้ามานี่บอกเลยว่าทำให้เราเห็นอะไรชัดเจนมากๆนะคะ ทั้งค่าครองชีพสูงขึ้นคนตกงานเยอะแยะมากมายโรงงานปิดตัวนะคะ แต่ก็อ่าเอาก็คือ Success More เนี่ยเป็นอาชีพที่สองนะคะก็คือรายได้หลังจากทีมที่อ่า โดนส่งกลับบ้านส่งกลับกัมพูชาบ้างพม่าบ้างนะทำให้อ่าเขาเรียกว่ายอดขายลดลงนะคะยอดขายลดลงก็คือยอดกินใช้บริโภคในทีมลดลง นะคะทำให้อ่ารายได้เราลดลงก็เลยทำควบคู่งานประจำมาเรื่อยๆนะคะจนล่าสุดเมื่ออ่า สามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะก็คือ คือบอกเลยว่าเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าอะไรคือเราไม่ได้ตั้งตัวนะคะอ่านะคะ แล้วเราก็โดนอ่าจ้างออกพอโดนจ้างออกเสร็จปุ๊บ อ่า เชื่อว่าหลายๆคนถ้าโดนแบบแบบอาจจะเคว้งนะคะอาจจะเคว้งนะคะว่าจะไปทำอะไรต่อดียังไงดีแต่ว่าการที่เราปูพื้นมาอยู่แล้วทำ Success More ควบคู่อยู่แล้วทำให้เรามองว่าตรงนี้อาชีพที่สองนี่แหละที่จะมาเป็นอาชีพหลักของเราตอนนี้ละนะคะ เพราะฉะนั้นก็คืออยากให้คนที่ทำงานประจำนะคะก็คือ คือบอกเลยว่าอาชีพอาชีพเดียวมันเสี่ยงแล้วรายได้ก็คือรายได้เรามีทางเดียวแต่รายจ่ายหลายๆทางเนี่ยยังไงก็ไม่พอใช้นะคะก็ปัจจุบันนี้นะคะเราก็เดินธุรกิจ Success More เต็มตัวนะคะแล้วก็ พอออกจากลูกจ้างมาปุ๊บอ่าอย่างแฟนก็เปิดบริษัทรับเหมาอยู่นะคะ เราก็ทำใบเสนอราคา เก็บเช็ควางบิลนะคะ ก็ช่วยแฟนทำเอกสารนะคะ แล้วก็หลักๆก็คืออ่า full time กับ Success More นะคะ ก็คือขยายงานอย่างต่อเนื่องนะคะ สำหรับใครนะคะที่ต้องการสร้างรายได้เพิ่ม ต้องการมีอาชีพที่สองนะคะนะคะ เป็นเขาเรียกว่ามีเงิน มีเครือข่ายไว้ครอบครองเหมือนมีทุนสำรองให้ครอบครัวนะคะ ก็ไม่อยากให้คนที่เป็นลูกจ้างประจำนะ วาง คืออย่าพึ่งรายได้ทางเดียวมาชีวิตเราไม่แน่ไม่นอนบางทีเราคิดว่าเราทุ่มเททำงานหนักแล้วอ่า การจ้างออกอ่ะจะไม่จะไม่จะไม่ถึงเราอ่ะมันไม่ใช่นะคะอ่าเอาเอาถือว่าเอา คือก็เป็นตัวอย่างอ่าใครรู้จักเอาเนี่ยคือ คือเอาก็ชัดเจนนะคะเป็นคนชัดเจนจริงจังกับงานมาตลอดนะคะแต่การที่เราทุ่มเททำงานหนักนะคะเราเหนื่อยมาตลอดเนี่ย บางครั้งนะคะ อ่าหลายๆเหตุการณ์เนี่ยหลายๆคนที่โดนจ้างออกไปเหมือนเราเนี่ยคือเชื่อว่า มันเศรษฐกิจมันแย่ลงเรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้น นะคะเราก็ต้องจำเป็นที่ต้องมีรายได้เพิ่มมานะคะสำหรับใครที่ต้องการอาชีพที่สองก็ทักทายมาสอบถามได้นะคะแล้วก็สำหรับคุณแม่ๆนะคะที่เลี้ยงลูกอยู่บ้านต้องการมีรายได้ตรงนี้ออกโฟกัสเป็นพิเศษเลยเพราะว่าก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นแม่คนเนาะมีลูกสี่คนนะคะอ่าเราลำบากเราตกงานเราลำบากเรา เราอ่าอดมื้อกินมื้อเนี่ยเชื่อว่าหลายๆคนคนเป็นแม่อดได้แต่ลูกนะคะสำคัญคือลูกนะคะเรามีลูกแล้วเราก็วางแผนไว้ให้อนาคตลูกนะคะมีเงินทุนการศึกษาไว้ให้เขามีชีวิตดีดีๆรอเขาอยู่นะคะ แล้วสำคัญสุดคือคนเรารู้แต่วันเกิดไม่รู้วันตายนะคะอย่างอันนี้คือแบบเจอมาหลายๆเคสที่แบบเออหัวใจวาย หัวใจวายตายอายุยังไม่เยอะเลยนะแล้วลูกยังเล็กๆอยู่ล่ะบางคนก็เป็นมะเร็งตายเงี้ย คือตรงเนี้ยงานประจำเราไม่สามารถส่งต่อเป็นมรดกให้ลูกได้แต่ที่ Success More เนี่ยเราบอกลูกเอาไว้แล้วว่าเออถ้าเป็นอะไรไปก็กินน้ำว่านกินไฟโตวี่นะอ่านะคะไปซื้อน้ำว่านไปซื้อไฟโตวี่มากินแล้วซื้ออ่าสบู่แชมพูยาสีฟันถ้าถ้าหมดก็ไปซื้อที่ Success More นะคะ Success More ก็จะปันผลจะโอนเงินในส่วนที่เราสร้างทีมไว้ให้ลูกเนี่ยก็โอนเข้าบัญชีลูกได้เลยนะคะ เป็นการเขาเรียกว่า เหมือนเรามีทุนสำรองไว้ให้ลูกละเวลาเราไม่อยู่นะคะเพราะฉะนั้นเหนื่อยเพิ่มทั้งทีนะคะจะเลือกเหนื่อยเพิ่มทั้งทีก็เหนื่อยที่เป็นมรดกให้ลูกได้นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะจะเป็นประโยชน์ต่อพี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนนะคะสำหรับคนที่ต้องการวางแผนชีวิตเพื่ออนาคตเพื่อครอบครัวหรือต้องการทำอาชีพที่สองเพิ่มทักทายมาสอบถามได้นะคะศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า สี่ แปด ห้า ห้าเอายินดีให้ข้อมูลและยินดีแบ่งปันยินดีสนับสนุนช่วยให้สำเร็จค่ะนะคะมาเป็นทีมเดียวกันนะคะบริษัท Success More Being จำกัดมหาชนมั่นคงนะคะอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ทุนจดทะเบียนสามร้อยล้านนะคะทำได้จ่ายจริงตอนนี้สามสิบหกสาขาทั่ว เอ อี ซี แล้วนะคะพม่าลาวกัมพูชาเวียดนามสิงคโปร์มาเล อ่า มาเลเซียนะ แล้วใกล้ๆจะเปิดเนี่ยก็คือที่ฟิลิปปินส์นะคะ ประเทศที่แปดนะ ไทย พม่า ลาว กัมพูชา เวียดนาม สิงคโปร์ มาเลนะคะ ประเทศที่แปดก็คือฟิลิปปินส์นะปักธงก็คือประมาณสิ้นเดือนกุมภานี้นะคะ ปักธงสิ้นเดือนกุมภาสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะคะ ปักธงแน่นอนที่ฟิลิปปินส์นะคะ ธุรกิจใหญ่มากๆนะคะ เราขยายสาขารหัสเดียวขยายสาขาได้ทั่วโลกนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นเขาเรียกว่าสะสมผู้บริโภคนะคะ โมเดลเหมือนเซเว่นเลย แทนที่จะหนึ่งคนคือเซเว่นหนึ่งสาขาของเรานะคะ แทนที่เราจะเดินเข้าเซเว่นเราก็มาซื้อสบู่ชาแชมพูยาสีฟันกับซักเซนมอลก็จะมีปันผลมีมรดกมีทุนการศึกษาไว้ให้ลูกนั่นเองนะคะ ก็ฝากทุกๆคนด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ